ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ครับหลังจากป่วยเข้ารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนับเดือนนะครับแล้วก็พักงานแสดงชั่วคราวจนกว่าอาการจะดีขึ้น วันนี้นะฮะ 28 มกราคมนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดครับของพระเอกหนุ่มนะครับเจ้าตัวเองก็ได้โพสต์ภาพตัวเองอวยพรวันเกิดพร้อมกับบอกว่าหนุ่มใหญ่วัย 38 ท่ามกลางคอมเมนต์อวยพรวันเกิดจากแฟนๆ รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณมิกค์ ทองระย้านะครับที่บอกว่า Happy Birthday ครับพี่นะฮะคุณปุ๊กลุกเอง สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่รักและคิดถึงพี่เสมอเลยนะครับส่วนกีตาร์ก็บอกว่า Happy Birthday นะครับ ลูกชายสุดที่รักนะฮะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของอ๋อมนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะ แล้วก็อีกมากมายครับคุณผู้ชม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ